ครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หาดใหญ่นะครับ แถวคลองแหนะครับถนนลพบุรีราเมศนี่ปั๊มเชลนะครับ ก็จะมีสี่แยกเอสามแยกสี่แยกนี้นะครับ หาดใหญ่เลี้ยวซ้าย นั่นคือเป็นสี่แยกบิ๊กซีนะครับ แล้วก็สนามบินวันนี้ผมจะมา อ่ามาเที่ยวนะครับ นี่ครับ บริษัทนะครับ sompo นะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าประกันภัยของไทยแลนด์นะครับนี่ sompo นะครับ เยี่ยมมาก กว่าร้อยปีแห่งความ เชื่อมั่นของญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเลยนะ อยู่บริเวณนี้เองนะ อาคารพาณิชย์ นี่ นะครับ อยู่ใกล้กับสิริพันธ์คาร์แคร์เซ็นเตอร์นะคาร์เซ็นเตอร์ นี่ อ่านะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูเลยเป็นไงบ้างนี่ครับ อยู่ที่นี่นะครับ ไม่ไกลนะ นี่มาได้เลยนะครับ เวลาในการสัมผัส สาขาหาดใหญ่นะครับศูนย์เจ็ดสี่ ห้าแปดศูนย์เจ็ดสองหนึ่งนะครับ ถึงสาม แจ้งอุบัติเหตุได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับศูนย์สองหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดสี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์นะครับ ก็นี่ครับ ตอนเวลาทำการนะครับ ก็อย่าลืมครับมาให้ได้นะครับที่นี่ บริการประทับใจนะครับ บริษัท ซมโปะก็ชื่อแปลกเหมือนกันนะครับนี่ sompo เป็นของญี่ปุ่นนะ sompo ก็อยู่สาขานี่ก็เกิดอ่าประมาณสักห้าปีแล้วนะฮะ นี่ ก็อย่าลืมครับเราใช้บริการกันด้วยนะครับ สาขาหาดใหญ่อยู่ที่ถนนลพบุรีราเมศนะครับสี่แยกใกล้ๆกับสี่แยก บิ๊กซีนะครับ ผมนึกว่าดันไปเลื่อนขวา โอเคไม่เป็นไร ดูงงเลยนะพอดูอยู่ข้างนอกมันมีสติกเกอร์ดูแล้วดูข้างในบอกมันไม่มีเลยมองไม่เห็นสติกเกอร์ไอไอตัวที่เป็นแบบเป็น
เห็นลายเลย
เออใช่ผมว่างงนะทำไมวะ เมื่อกี้มันมองเห็นอยู่ข้างนอก อยู่ข้างในมองไม่เห็นเลย อ๋อมันเป็นแบบเออ นะครับนี่คือที่ที่มาของนะครับบริษัทนะสมโป สมโพนะสมโปนะครับ ญี่ปุ่น นี่ประกันภัยนะคิดดูจดทะเบียนมา สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านนะครับ นี่มาดูวิสัยทัศน์ของบริษัทนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีความพึงพอใจสำหรับลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ สินค้าที่บริการก็จะมีประกันภัย นี่นะครับแหล่งที่มานะครับอ่าบริษัท sompo นะครับ จดทะเบียน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน นี่วิสัยทัศน์นะครับ ความพึงพอใจของลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ อ่านี่จะมีนะครับประกันภัยต่างๆ สินไหม อ่าทรัพย์อ่าทรัพย์สินอุบัติเหตุทางส่วนบุคคล ทางเดินแล้วก็ทางทะเลเบ็ดเตล็ดและอัคคีภัยสำหรับคนที่ชอบเล่นกอล์ฟโจรกรรมแล้วเงินต่างๆเงินต่างๆ นี่ นี่นะครับที่ นะครับก็จะมีนะครับมอเตอร์จอยจอยหนึ่ง อ่าจอยสามสามพัสแล้วก็สอง สองพัสนะครับแล้วแกแล้วแต่นะครับ นี่คุ้มครอง พอเรามาดูตัวแรกนะครับนี่ ตัวแรกนะครับมันเยอะมากนะตัวแรก สอบถามได้เลยนะครับ อ่าต่อไปครับ คุ้มครอง นะครับเราจะนี่นะครับก็เป็น ทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ นะครับ ประกันภัยก็สามารถที่มาใช้บริการได้นะครับ ซมโปะ ชื่อแปลกนะของญี่ปุ่นนะครับก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คนพลัสด้วยนะครับสิ่งดีๆนี้จะเกิดขึ้นก็อย่าลืมช่วยบอกต่อแชร์ต่อเล่าต่อ นะครับ ขอบคุณครับ